สวัสดีวันหยุดจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราเก็บภาพต้นพุทธรักษามาฝากจ้า ที่นี่เป็นต้นพุทธรักษาที่หน้าบ้านเราเองนะ เราปลูกไว้สองสี ต้นนี้เป็นสีแดงจ้า อีกต้นหนึ่งเป็นสีส้ม แต่ต้นนี้สีแดงออกดอกพอดีเลยจ้า เราก็เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากกัน เขากำลังงามมากๆเลยนะ เราปลูกไว้ริมคลองเลยล่ะ ต้นพุทธรักษาเนี่ยเป็นดอกไม้ของวันพ่อจ้ะ เป็นตัวแทนวันพ่อ แล้วก็มีความหมายดีมากเลยจ้ะ พุทธรักษา หมายถึงว่าพระพุทธเจ้าทรงปกป้องคุ้มครอง คนโบราณนิยมเอามาปลูกไว้ในบ้านจ้ะ จะมีความหมายกันว่าจะปกป้องคุ้มครองสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาภายในบ้านจ้ะ ต้นพุทธรักษาเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะสีแดงกับสีส้มนะ ยังมีสีขาว สีเหลือง สีชมพูด้วยจ้ะ สีเขาสวยมากเลย แล้วก็ปลูกขึ้นง่ายมาก โดนน้ำก็ไม่ตายจ้ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะชอบเอามาใส่แจกัน ใบใหญ่ๆ แล้วก็ใส่น้ำเลี้ยงไว้ ดอกก็จะออกตลอดเลยนะเพื่อนๆ เห็นแล้วสดชื่นและมีความหมายดีมากๆเลย ต้นพุทธรักษาเนี่ยปลูกง่าย น้ำท่วมก็ไม่ตายจ้ะ ขึ้นก็ง่ายและมีหลากหลายสีเลย สวยสบายตา แถมยังมีสรรพคุณเป็นยาอีกมากมายเลยจ้ะ เพื่อนๆลองศึกษาดู เขามีสรรพคุณทางยาด้วยนะจ๊ะ ประโยชน์มากมายเลย